พอดีวันนี้คนไข้มาเยี่ยมนะคะ คนไข้อยู่ที่ต่างประเทศนะทำรากฟันเทียมยึดกับตัวฟันปลอมถอดได้นะคะทำกับหมอมาสองปีแล้วแหละ วันนี้ได้กลับมาไทยก็เลยมาให้หมอขูดหินปูนให้นะหมอก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ รากฟันเทียมแบบที่เป็นตัวยึดตัวฟันปลอมถอดได้นะคะ มันมีข้อดีตรงที่ราคามันจะถูกกว่าตัว รากเทียมชนิดที่มันติดแน่นไปเลยแบบไม่ถอดมาเลยนะคะ จะแยกเป็นซี่ๆหรือว่าจะยึดเป็นแผงเลยอย่างเงี้ย ถ้าตัวนั้นก็ราคาจะหลายแสนนิดนึงนะคะ ส่วนแบบนี้เนี่ยนะจะใช้ต่อหนึ่งขากรรไกรนะคะ ก็หมายถึงว่าขากรรไกรบนแล้วก็ขากรรไกรล่างนะ ในหนึ่งขากรรไกรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ ตัวนะคะ แล้วก็จะไปยึดกับตัวฟันปลอมถอดได้นะ โดยในปากเนี่ยก็จะมีเป็นน็อตแบบเนี้ยยื่นออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของฟันปลอมแบบถอดได้เนี่ยก็จะมีไอตัวหลุมที่เอาไว้ล็อกกับกับตัวรากเทียมในปากนะคะ ข้อดีของมันรากเทียมชนิดนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้ตัวฟันปลอมแบบถอดได้เนี่ยแน่นขึ้นเยอะมากนะคะพอเวลาเราถอนฟันไปนานๆหรือว่าใส่ฟันปลอมมานานๆหรือว่าอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้กระดูกอ่ะมันละลายเตี้ยลงเรื่อยๆเรื่อยๆพอเวลาใส่ฟันปลอมแบบถอดได้นะมันก็จะหลวมขึ้นเวลาเคี้ยวอะไรเนี่ยเวลากินอาหารมันก็จะขยับได้นะคะแล้วก็อาจจะกัดอาหารไม่ขาดประมาณนี้นะคะพอใส่ตัวนี้ไปเนี่ย คนไข้บอกว่าแน่นมากแล้วก็เคี้ยวอาหารได้อร่อยขึ้นแนะนำให้กับคนไข้ที่ทำฟันปลอมทั้งปากแล้วมันหลวมมากๆนะลองตัว รากเทียมแบบนี้ดูนะคะคนไข้จะเคี้ยวข้าวได้สบายขึ้นเยอะเลย